สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรามาถึงเรื่องราวของซีเนดีน ซีดานกันครับคนที่เพื่อนๆได้เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆเลยแต่ว่าเรื่องราวของซีดานเนี่ยครับหาข้อมูลได้ยากมากๆๆๆๆๆเขาแทบจะไม่เคยเปิดเผยข้อมูลที่ไหนมาก่อนเลยครับ ผมต้องหาจากตรงนั้นนิดนึงตรงนี้นิดนึงและก็เอามาปะติดปะต่อเอามาเรียบเรียงกันจนเป็นเรื่องราวในคลิปนี้ และเรื่องราวของซีดานในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นแค่ช่วงจุดเริ่มต้นว่าตัวของเขาเนี่ยโตมายังไงและเขาทำยังไงจนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงได้ดังนั้นผมขอกำลังใจนิดนึงเนาะคนละไลค์คนละแชร์ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องยังไงก็ช่วยกันกดติดตามช่องกันหน่อยนะครับจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับผม รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่คนพูดถึงชื่อของซีดานแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันแวบเข้ามาในหัวของผมเลยอ่ะมันคือเรื่องระหว่างตัวเขากับเคนนี่ดาวกลิชแล้วก็สโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์ พอผมเกริ่นมาแบบนี้แล้วเนาะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสงสัยเลยว่าตัวของซีดานดาวกลิชแล้วก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยมันจะมีอะไรมาเกี่ยวข้องกันได้ คือผมต้องบอกแบบนี้ครับก่อนที่ซีดานเขาจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งก็คือปีที่แบล็กเบิร์นเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับซีดานเขาเคยเกือบย้ายไปร่วมทีมและไปเป็นลูกทีมของเคนนี่ดาวกลิชและก็จะได้ประสานงานร่วมกับอลันเชียเลอร์แล้วก็คริสซัตตันแต่ว่าเจ้าของสโมสรครับแจ็ควอลเกอร์แล้วก็ประธานสโมสรโรเบิร์ตโคอาเขาได้ถามเคนนี่ดาวกลิชว่าคุณจะเอานักเตะคนนี้มาร่วมทีมไปทำไมในเมื่อเรามีทิมเชอร์วูดอยู่ในทีมอยู่แล้ว ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องหัวเราะแต่ว่าทิมเชอร์วูดในสมัยนั้นน่ะเขาไม่ได้ห่วยนะครับและสำหรับผมนะมันเกิดเป็นคำถามมาครับว่าทำไมแมวมองเก่งๆในช่วงเวลานั้นน่ะเขาถึงมองไม่เห็นพรสวรรค์ของซีดานกันทั้งๆที่แฟนบอลฝรั่งเศสโดยเฉพาะแฟนบอลบอร์กโดซ์เนี่ยครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าซีดานคือนักเตะที่เก่งมากๆผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลในเรื่องตรงนี้มาครับจนสุดท้ายเจอข้อมูลที่มันน่าสนใจมากๆเขาได้บอกว่าความสามารถของซีดานน่ะมันเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจนทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นตามไม่ทัน เป็นนักเตะที่มีความสามารถดีมากๆมีรูปร่างที่สูงแต่ว่าผอมเกินไปแล้วก็วิ่งช้าด้วยไม่มีบุคลิกของความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายโดนชนทีไรล้มแล้วล้มอีกแม้แต่อาร์แซนเวนเกอร์ครับที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมที่มีทักษะของการเป็นแมวมองที่เก่งมากๆโดยเฉพาะกับนักเตะฝรั่งเศสเนี่ยอาร์แซนเวนเกอร์ก็ยังเคยปฏิเสธการคว้าตัวซีดานไปร่วมทีมที่โมนาโกด้วยรวมถึงอเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยครับที่ในตอนนั้นน่ะเขามีเอริกคันโตนาอยู่ในทีมอยู่แล้วกว่าทุกคนจะยอมรับความสามารถของซีดานมันต้องกินเวลามาจนถึงหลังจบฟุตบอลยูโรปี สองพัน เลยครับหลังจากที่ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะอิตาลีไปได้ในนัดชิงชนะเลิศจากประตูชัยของดาวิดเทรเซเก้เพราะว่ามันเป็นสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่และคว้าแชมป์ได้สองรายการติดต่อกันหลังจากก่อนหน้าเนี่ยครับเพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่บ้านของตัวเองยูโร สองพัน ครับซีดานได้รับเลือกให้กลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ทุกคนออกไปเฉลิมฉลองกันสุดเหวี่ยงเลยแต่ว่าซีดานกลับนิ่งมากๆและพอทุกคนกลับมาถึงฝรั่งเศสซีดานเขาเลือกที่จะขับรถกลับมาร์เซย์เพราะว่าเขาอยากจะกลับไปกอดคุณแม่เขาไปฉลองกับคุณแม่เขาอย่างเงียบๆเที่ยวพักผ่อนแบบไม่ต้องมีใครมากวน ทีมงานของทีมชาติฝรั่งเศสคนหนึ่งครับเขาได้บอกว่าซีดานเนี่ยเหมือนคนขับรถซุปเปอร์คาร์ที่สามารถเป็นเพื่อนกับคนไร้บ้านได้ บุคลิกเงียบๆที่ดูเหมือนว่าจะห่างเหินแล้วก็ขี้อาย มันก็เลยยากมากๆครับที่จะทำให้ตัวของเขากลายเป็นจุดสนใจของโลกฟุตบอลในช่วงเวลานั้น เพราะว่าถ้าเราไปไล่ดูนักเตะที่ยิ่งใหญ่ในยุค เก้าสิบ สองพัน แต่ละคนเนาะล้วนมีพฤติกรรมที่แบบโอ้โหถูกพูดถึงเยอะมากๆเลยครับ โรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยปาร์ตี้ยับเปลี่ยนเมียแล้วเปลี่ยนเมียอีกหลายคนมากๆเดวิดเบคแฮมก็ไปคบกับวิกตอเรียอดัมมาราโดน่านี่โอ้โหเหล้ายาบุหรี่มีอะไรไม่เล่นบ้างดีกว่าแต่ว่าซีดานเนี่ยขอแค่กลับบ้านไปกอดคุณแม่ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อออกมาเนี่ยครับผมไม่ได้จะหมายความว่าซีดานเขาคือ mommy boy หรือว่าอะไรนะที่ผมอยากจะสื่อก็คือซีดานเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยอย่างในกรณีหนึ่งครับมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเซนเตเนโลเขาได้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลดิ้นรนอย่างหนักเลยในการเอาชีวิตรอดซีดานก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสองคืนเพื่ออยู่เป็นเพื่อนกับเขาในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตและผู้ชายคนนี้คือใครทำไมซีดานต้องทำเหมือนกับว่าเขาเป็นคนสำคัญมากๆด้วยเราอาจจะต้องย้อนไปในช่วงที่ซีดานเป็นเด็กๆเลยครับซีนาดีนยาซิสซีดานในตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยอายุได้ราวๆประมาณห้าขวบเขาได้ออกไปเล่นบอลกับเพื่อนในจัตุรัสทาเทนซึ่งมันเป็นลานเล็กๆเลยยาวเพียงแค่เจ็ดสิบเมตรแล้วก็กว้างเพียงแค่สิบสามเมตรเองเขาก็ได้เล่นฟุตบอลโดยการมีชองเปียปาแปงเป็นไอดอลก่อนที่ยาซิสซีดานจะได้มีโอกาสเข้าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรท้องถิ่นของเมืองลากาสเตลานที่มีชื่อว่า ยู เอส แซงอองลีและหลังจากนั้นหนึ่งปีครึ่งซีดานก็ได้ย้ายไปร่วมทีมโซเซฟตอมเมเลวาลงโดยที่โค้ชคนแรกที่เป็นคนโน้มน้าวให้ผู้อำนวยการสโมสรโซเซฟตอมเมเลวาลงเนี่ยครับคว้าตัวซีดานมาร่วมทีมได้เขาก็คือโรเบิร์ตเซนเตเนโลคนที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลคนที่ผมได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นี่แหละครับซีดานเขาได้บอกว่าสำหรับผมแล้วเซนเตเนโลเขาเป็นเหมือนกับพ่อเขาทำทุกอย่างเพื่อผมเขาขับรถพาผมไปฝึกซ้อมเขาให้เงินผมมาซื้อข้าวกินในช่วงสุดสัปดาห์และหนึ่งปีหลังจากนั้นเซนเตเนโลได้พาซีดานไปเข้าร่วมการแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นโดยสโมสร AS Cannes ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นการคัดเลือกนักเตะเยาวชนเข้าสู่สโมสรนั่นแหละแต่ว่าในวันนั้นครับซีดานถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองและมันดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสถูกส่งลงสู่สนามเลยด้วยซ้ำเพราะว่าร่างกายของเขามันผอมบางมากๆครับแต่ว่าในความโชคร้ายของเด็กคนหนึ่งในสนามเนี่ยมันกลายเป็นความโชคดีของซีดานเด็กคนนั้นข้อมือหักระหว่างเกมการแข่งขันซีดานจึงถูกส่งตัวลงสนามไปแทนครับและแน่นอนว่าเขาทำผลงานได้ดีมากๆแต่ว่าในความโชคดีเนี่ยครับมันก็ได้กลายมาเป็นความโชคร้ายของซีดานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามิสเตอร์วาโลแต่ถ้าจะให้เราเรียกกันแบบภาษาฝรั่งเศสเนาะมันก็ต้องเป็นมงซิเออร์วาโลเขาได้อาสาครับที่จะพาเด็กคนนั้นน่ะที่ข้อมือหักครับไปโรงพยาบาลแทนที่จะอยู่ดูเกมการแข่งขันของเด็กๆให้จบซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่เห็นฟอร์มของซีดานซีดานต้องใช้เวลาถึงสองปีสามเดือนเลยครับกว่าจะได้พบกับวาโลอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นเกมการคัดเลือกของ AS Cannes เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับวาโลเขาได้เดินไปรอบๆในขณะที่เด็กๆเนี่ยทำการแข่งขันกันก่อนที่เขาจะได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อของเด็กที่ข้อมือหักเมื่อสองปีที่แล้วว่าเด็กหมายเลขสิบสามคนนั้นคือใครอ่ะ คุณพ่อเขาก็ได้บอกว่าเด็กคนนั้นน่ะคือคนที่ได้มีโอกาสลงไปเล่นแทนลูกชายของผมเมื่อสองปีที่แล้วเขาชื่อยาซิสแต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะผมก็ไม่เห็นเขาเล่นหรอกเพราะผมได้ตามลูกของผมไปที่โรงพยาบาลแต่พ่อแม่ของเด็กคนอื่นๆเขาได้บอกว่า เขาอะลงมาแทนลูกของผมและก็เก่งมากๆด้วยก่อนที่คุณพ่อของเด็กที่ข้อมือหักเขาจะได้ถามวาโลไปอีกครั้งหนึ่งว่าคุณจำเขาไม่ได้หรอคนที่นั่งเป็นตัวสำรองคนนั้นไงซึ่งก็แน่นอนครับว่าวาโลเขาจำไม่ได้และในปีเนี่ยวาโลก็ไม่ได้ถูกแต่งตั้งจากสโมสร AS Cannes ให้มาเป็นคนคัดเลือกเด็กเยาวชนด้วยมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถแนะนำอะไรได้ครับแต่ว่าด้วยความสนิทเขาจึงได้ติดต่อไปหาผู้อำนวยการของสโมสรว่าให้เป็นคนลงมาดูเด็กที่ชื่อว่ายาซิดให้หน่อยซีดานเขาบอกว่าผมจำเรื่องในวันนั้นได้ดีเลยผมเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขานั้นให้ผมเล่นเป็นตัวรับแต่ผมอยากจะสร้างความประทับใจผมจึงยอมเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าผมก็ทำพลาดจนทำให้ทีมนั้นเสียประตูเยอะมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในวันนั้นพวกเขานั้นเห็นอะไรในตัวของผม คือถ้าว่ากันตามตรงแล้วอะครับจริงๆอะซีดานเขาไม่ผ่านการคัดเลือกด้วยซ้ำแต่มันก็เป็นเพราะผู้อำนวยการชองคูสเอลิโนที่เขาเข้ามาดูแลจากคำแนะนำของวาโลที่เขาได้เดินมาบอกว่าเขาต้องการให้เด็กคนนี้อยู่กับสโมสรต่อไปชองคูสเอลิโนเขาก็ได้พาซีดานไปอยู่ที่บ้านของเขาเองก่อนที่จะให้ไปนอนอยู่ในห้องของลูกชายเขาที่ไปประจำการเป็นทหารเลี้ยงดูซีดานเติบโตมาพร้อมกับลูกอีกสองคนของเขาครับแต่ว่าการเลี้ยงดูซีดานมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกครั้งที่เขาถูกล้อเลียนเรื่องครอบครัวและก็ภูมิหลังที่เขานั้นเติบโตมาจากย่านสลัมซีดานจะไม่เถียงกลับแต่ว่าเขาจะตอบโต้กลับไปแทนเขาเคยไปชกหน้าของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับเพราะว่าเขาถูกด่าว่าไอเด็กสลัมซึ่งชองคูสเอลิโนเนี่ยเขาได้บอกว่ามันคือคำสาปของผู้เล่นที่มีพรสวรรค์คุณต้องหัดรู้จักควบคุมตัวเองรู้จักเพิกเฉยต่อคำพูดของคู่แข่งถ้าคุณทำไม่ได้คุณจะมีชีวิตโดยการนั่งดูคนอื่นเล่นที่ข้างสนามตลอดไปถ้าคุณโกรธมากๆใช้ฟุตบอลตอบโต้เขาถ้าคุณทนไม่ไหวถ้าอยากจะระบายคุณก็ไปทำอะไรก็ได้อย่างเช่นการเข้าไปทุบตู้ล็อกเกอร์หรือแม้แต่การขว้างปาสิ่งของแต่คุณจะเข้าไปชกหน้าคู่แข่งแบบนี้มันไม่ได้ และก่อนที่ซีดานจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ AS Cannes เนี่ยครับชองคูสเอลิโนเขาได้บอกว่าเขาได้มีโอกาสไปยืนดูซีดานเล่นฟุตบอลกับวาโลครับแมวมองที่เขาได้ฝากฝังเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนและตลอด ยี่สิบห้า นาทีเขาไม่สามารถละสายตาไปจากซีดานได้เลยจนหนึ่งในสมาชิกของบอร์ดบริหารเขาได้เดินผ่านมาครับแล้วก็บอกว่าคุณกำลังดูเด็กอายุ สิบแปด ปีคนนั้นเล่นอยู่ใช่ไหมเขาเก่งมากๆเลยนะและหลังจากวันนั้นครับซีดานก็ได้ขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยแต่ว่าความจริงแล้วก็คือซีดานเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเองก่อนที่ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาซีดานจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและซีดานก็ได้รับเงินโบนัสจากการลงเล่นครั้งแรกให้กับทีมชุดใหญ่เป็นจำนวน ห้าพัน ยูโรซีดานบอกว่า ห้าพัน ยูโรที่เขาได้มาเนี่ยมันมากกว่าเงินในบัญชีที่ผมมีถึง ห้าหก เท่าเลยผมเลยคิดว่าผมจะเอาเงินนั้นไปซื้ออะไรดีให้กับตัวเองผมจึงได้เอาไปซื้อกางเกงยีนรีวายมาหนึ่งตัวส่วนเงินที่เหลือผมส่งให้กับคุณแม่มันเป็นวันที่ผมได้รู้แล้วว่าผมจะสามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้จริงๆแต่ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยครับมันกลายเป็นข้อโต้เถียงกันภายในกลุ่มของบอร์ดบริหารเลยเพราะว่าอนาคตของทีมอ่ะมันเสี่ยงจะตกชั้นและบอร์ดบริหารเขาจึงได้สั่งโค้ชของเขาว่าเราจะไม่ส่งแดนเซอร์ลงไปเล่นฟุตบอลเราไม่สามารถมอบชะตากรรมของสโมสรไว้กับเด็กคนหนึ่งได้พวกเราจะไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อให้เด็กหนึ่งคนได้มีประสบการณ์มากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วทีมต้องตกชั้นก่อนที่จบฤดูกาล AS Cannes สามารถลอดตกชั้นได้สำเร็จมีคะแนนมากกว่าทีมอันดับ สิบแปด ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายที่จะตกชั้นอยู่เพียงแค่ ห้า คะแนนก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทุกอย่างมันถูก reset ใหม่หมดแล้วครับและโอกาสของซีดานมันก็มาถึงซึ่งมันไปตรงกับคำพูดของซลาตันอิบราฮิโมวิชในอนาคตว่าเมื่อซีดานได้ลงสนามผู้เล่นอีกสิบคนจะเก่งขึ้นทันที ฟังดูเหมือนเวอร์นะครับแต่มันเป็นแบบนั้นแหละครับมันมหัศจรรย์มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเด็กคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่ายาซิดได้กลายมาเป็นซีเนดีน ซีดานอย่างเต็มตัวแล้วและ AS Cannes ที่ สี่สิบสี่ ปีหลังสุดพวกเขาไม่เคยจบอันดับสูงกว่าอันดับสิบเลยปีนี้พวกเขาจบอันดับที่สี่ครับเป็นปีที่พวกเขาเล่นได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์หนึ่งประตูที่ซีดานยิงได้ในฤดูกาลนี้กลายเป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยก่อนที่ประธานสโมสรเขาจะได้มอบรถเรโนคีโอสีแดงให้กับซีดานหนึ่งคันเพื่อเป็นรางวัล ซีดานที่สามารถช่วย AS Cannes จบอันดับสูงกว่าอันดับสิบได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีช่วยให้ทีมได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าคัพด้วยในซัมเมอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับเขาได้รับความสนใจจากทีมรักของเขาโอลิมปิกมาร์เซย์ซึ่งเป็นทีมที่มีไอดอลของเขาเล่นอยู่โอลิมปิกมาร์เซย์เพิ่งจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้และก็สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยการย้ายทีมมันน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆครับแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือซีดานต้องไปเข้ารับราชการทหารครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลงเล่นฟุตบอลได้จนถึงช่วงปีใหม่หรือว่าหายจากเกมการแข่งขันไปราวๆครึ่งฤดูกาลมันก็เลยทำให้โอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยตัดสินใจที่จะลดความสนใจลงไปและฟอร์มของ AS Cannes มันก็ตกลงไปด้วยเช่นกันครับตกรอบยูฟ่าคัพรอบสองผลงานในลีกก็ตกลงไปอยู่ในโซนตกชั้น AS Cannes จึงต้องดิ้นรนอย่างหนักเลยก่อนที่เขาจะได้ไปขอยืมตัวอาเลนบ็อกซิสตำนานของโครเอเชียคนนั้นนั่นแหละครับที่ตอนนั้นอ่ะอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายเข้ามาร่วมทีมโดยการยืมตัวอาเลนบ็อกซิสเนี่ยครับมันกลายมีข้อโต้แย้งกันระหว่างมาร์เซย์แล้วก็ลียงเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยครับพยายามแย่งตัวกันอยู่ก่อนที่มาร์เซย์เขาจะจ่ายเงินเยอะกว่าให้กับทีมไฮดุกสปริตซึ่งเป็นทีมจากลีกโครเอเชียนั่นแหละครับและพอย้ายมาแล้วเนี่ยมาร์เซย์เขาก็ไปตกลงกับ AS Cannes ว่าในช่วงปิดฤดูกาลน่ะเขาจะขอซื้อตัวซีดานไปร่วมทีมโดยที่พวกเขานั้นจะส่งตัวอาเลนบ็อกซิกให้ย้ายมาช่วยทีมก่อนหกเดือนโดยที่นัดแรกที่บ็อกซิกเขาได้ลงเล่นเนี่ยครับมันก็คือเป็นการเจอกับลียงนั่นแหละก่อนที่อาเลนบ็อกซิกเขาจะเป็นคนทำให้ผู้รักษาประตูของลียงถูกไล่ออกและ AS Cannes ก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองและหลังจากนั้นครับลียงก็ได้ตัดสินใจไปฟ้องร้องกับทางสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสว่ามาร์เซย์นั้นทำผิดกฎก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกตัดสินว่าเป็นฝ่ายชนะมาร์เซย์ต้องเสียเงินค่าปรับให้กับทางลียงและข้อตกลงกันระหว่างบ็อกซิกกับ AS Cannes ก็ถูกยกเลิกไปและการกลับมาของซีดานหลังจากรับราชการทหารเสร็จแล้วครับเขาต้องเร่งฟอร์มอย่างหนักเลยทั้งสภาพความฟิตหรือแม้แต่จังหวะจับโคนของเรื่องฟุตบอลที่ซีดานเขาพยายามอย่างมากเลยที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่าด้วยความที่ซีดานเขาไม่มีเกม pre-season เนี่ยครับและก็เป็นการเร่งตัวเองเกินไปจนทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักได้รับบาดเจ็บหนักมันก็หยุดพักไม่ได้เพราะไม่งั้นทีมมันจะตกชั้นเขาก็ต้องฝืนลงเล่นครับเพื่อช่วยทีมซึ่งมันก็แน่นอนแหละครับลงเล่นทั้งที่บาดเจ็บมันไม่สามารถเร่งฟอร์มขึ้นมาได้อยู่แล้วและพอฟอร์มตกมันก็เลยทำให้มักเซเนี่ยที่สัญญาว่าจะซื้อตัวซีดานไปร่วมทีมเขาก็กลับคำพูดครับเพราะเขาอ้างว่าซีดานอ่ะช้าเกินไปสำหรับฟุตบอลในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกอย่างมันสวนทางกันไปหมดเลยครับมาร์เซที่กำลังเดินหน้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก AS Cannes กำลังร่วงสู่ลีกสอง การเติบโตเร็วเกินไปของสโมสรเล็กๆนะครับที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าพวกเขานั้นจะสามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เกมการแข่งขันที่มันมากขึ้นมันก็ทำให้พวกเขาต้องเพิ่มจำนวนผู้เล่นในทีมให้มากขึ้นด้วยพอทีมมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วทีมงานหลังบ้านก็ต้องมากขึ้นด้วยครับค่าเหนื่อยค่าอาหารทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาหมดเลยและก็รวมถึงค่าเดินทางในการไปแข่งต่างประเทศด้วยมันก็เลยทำให้ AS Cannes ประสบปัญหาทางด้านการเงินพวกเขาต้องมองหาการขายนักเตะออกจากทีมแล้วครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สโมสร bordeaux ที่เพิ่งจะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดพวกเขากำลังมองหานักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมพวกเขาได้เดินทางมาประชุมกับบอร์ดบริหารของ AS Cannes เพื่อสอบถามว่ามีนักเตะคนไหนบ้างที่พวกเขาอยากจะปล่อยตัวออกก่อนที่จะไล่รายชื่อมาทีละคนจนมาถึงชื่อของซีเนดีน ซีดานหลังจากนั้นทุกอย่างจบเลยห้านาทีเท่านั้นครับหลังจากที่ได้ยินชื่อซีดานเงินสามร้อยฟรังถูกวางไว้ที่โต๊ะและซีดานก็ถูกหยิบลงตะกร้าพากลับไปอยู่กับ bordeaux ถึงแม้ว่า bordeaux เนี่ยครับมันจะไม่ใช่ตัวเลือกในใจของซีดานแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้ซีดานได้เล่นอยู่บนลีกสูงสุดต่อไปและมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าซีดานกำลังจะได้เล่นร่วมกับคริสตอฟดูกาลีแล้วก็บีเซนเต้ลิซาลาซูชื่อนี้ไม่ได้ยินนานเหมือนกันนะโอ้โหคิดถึงเหลือเกินครับก่อนที่ในวันแรกจะมาถึงครับซีดานก็เป็นเหมือนเดิมเลยเป็นเด็กเงียบๆเก็บตัวอยู่กับตัวเองไม่ค่อยพูดอะไรมากแต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยเขาเริ่มดีขึ้นความมั่นใจมันก็มีมากขึ้นด้วยและซีดานก็ได้บอกว่า bordeaux คือสิ่งที่ผมต้องการในช่วงเวลานั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่มันเป็นชีวิตที่นี่ทำให้ผมนั้นเปลี่ยนจากเด็กชายได้กลายมาเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและเมื่อจบฤดูกาล bordeaux ที่เพิ่งได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสามารถจบอันดับที่สี่ได้สำเร็จผ่านเข้าไปเล่นศึกยูฟ่าคัพได้ในฤดูกาลหน้าซีดานที่เล่นเป็นหมายเลขสิบยิงได้สิบประตูพร้อมกับรางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีและก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกด้วยก่อนที่ซีดานจะได้กลายเป็นดาวเด่นของทีมชาติด้วยเวลาเพียงแค่สามสิบนาทีครับซึ่งในตอนนั้นอ่ะมันเป็นเกมการอุ่นเครื่องครับระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติสาธารณรัฐเช็กซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมครับและเกมเนี่ยยูริจอเกฟเขาได้รับบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้เอเมยาเก้เขาจึงได้ถามซีดานว่าพร้อมไหมสำหรับเกมเปิดตัวซีดานก็ได้ตอบว่าผมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแล้วเอเมยาเก้เขาจึงได้ใส่ชื่อซีดานไว้บนม้านั่งสำรองครับตอนนั้นน่ะฝรั่งเศสมีสกอร์ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองก่อนที่ในนาทีที่หกสิบซีดานจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาจนเวลามันผ่านมาถึงนาทีที่แปดสิบห้า ซีดานลงมาไล่ลำตั้งแต่กลางสนามเลยครับโยกขวาซ้ายเบาๆหลบคนที่หนึ่งดึงบอลขวาไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งหลบคนที่สองก่อนที่จะยิงไกลเสียบเสาโคตรสวยเลยสำหรับลูกนี้นะครับลองไปหาคลิปดูย้อนหลังกันได้เลยเป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินตาครับทักษะที่เขาได้ใช้มาจนถึงวันสุดท้ายของการเป็นนักฟุตบอลคลาสสิกมากๆครับลูกนี้บอกเลยก่อนที่ซีดานจะวิ่งกลับไปที่แดนของตัวเองไม่ได้แสดงอาการดีใจกับประตูแรกในนามทีมชาติเลยครับเพราะว่าเขาอ่ะไม่ต้องการแพ้ในเกมนี้ก่อนที่ในอีกสองนาทีต่อมาฝรั่งเศสได้ลูกเตะมุมซีดานวิ่งเข้ามาโขกเสียบใต้คานกล้องก็ได้ตัดมาที่ม้านั่งสำรองเอเมยาเคยิ้มดีใจเหมือนกับว่าเขาต้องการจะสื่อว่าผมเจอคนของผมแล้วและกลับมาที่ bordeaux ครับข้ามมาในช่วงฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบห้า ซีดานได้รับบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดทั้งฤดูกาลเลย ทีมก็ตกรอบยูฟ่าคัพรอบที่สอง ก่อนที่จะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เจ็ด ได้เป็นเล่นเพียงแค่ถ้วยอินเตอร์โตโต้คัพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งทีมที่ได้เป็นแชมป์ถ้วยอินเตอร์โตโต้คัพเนี่ยครับจะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าคัพอัตโนมัติเลย ซึ่งถ้า bordeaux ทำได้เนี่ยผลงานในลีกมันไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ เพราะว่าในปี เก้าห้าเก้าหกเนี่ยครับ bordeaux เขาเกือบตกชั้น มีคะแนนมากกว่าทีมอันดับ สิบแปด เพียงแค่ สี่ คะแนนเอง และในช่วงซัมเมอร์นั้นเองครับนิวคาสเซิลยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกครับมีโอกาสเซ็นสัญญากับซีดานด้วยค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนครับว่าการปฏิเสธซื้อตัวซีดานของนิวคาสเซิลมันกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลย และมันก็ทำให้ซีดานนั้นต้องอยู่กับ bordeaux ต่อไป ก่อนที่ในอีกหนึ่งปีต่อมาในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นิวคาสเซิลมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ และในครั้งนี้พวกเขาก็ยังคงปฏิเสธการเซ็นสัญญากับซีดานไปอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาคิดว่าซีดานเนี่ยได้รับการประเมินความสามารถที่สูงเกินจริง และมันก็เป็นทางยูเวนตุสครับที่ได้เข้ามาคว้าตัวไปร่วมทีม ก่อนที่ในอีกสองปีต่อมาซีดานจะพายูเว่คว้าแชมป์สคูเดโต้ได้สองสมัย และสามารถพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สองครั้ง แต่ก็น่าเสียดายครับที่ยูเว่เขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยูเว่เขาไปแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็เรอัลมาดริดไปในสองปีนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เรียบเรียงมาเนาะ คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดตลอดทั้งชีวิตของการเป็นนักเตะแล้วก็เป็นเฮดโค้ชนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นว่าซีดานเขากลายมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ยังไง เป็นนักเตะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับในโลกฟุตบอลนี้ และก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่ส่วนตัวของผมนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่ไม่มีใครเกลียด ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลอินเตอร์มิลานหรือว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาก็ตาม และเรื่องของซีดานในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับสำหรับใครฟังแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แฟนซีดานนะครับ ยังไงรบกวนด้วยกดติดตามช่องให้นิดนึงเนาะจะได้มีกำลังใจนะครับ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ สวัสดีครับ